ตอนนี้เราก็เดินทางมาเลี้ยวมาทาง ไปด่านเจดีย์สามองค์ครับไปที่ ข้ามชายแดนจุดข้ามชายแดน คือตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะข้ามไปส่งเครื่องที่ เพื่อนบ้านเราประเทศ ฝั่งฝั่งพม่านะครับผมก็เดี๋ยวตามไปดูครับผม ตอนนี้เราก็อยู่อยู่อยู่ฝั่งเขตพม่าครับกำลังเดินทางไปไล่
อันนี้อันนี้แค่แค่พม่าก็ใช่แค่กะเหรี่ยงก็ใช่
เขตกะเหรี่ยงก็ใช่เขตพม่าก็ใช่พี่ชื่ออะไรนะครับผม
อ๋อ
ผมชื่อซาวี
ซาวีอ่าพี่ซาวีพาเราขับรถไปไล่นะครับผมตอนนี้ก็ทางทางดีมากครับผมทางคอนกรีตโอ้โห ครับเดี๋ยวเราไปถึงเราจะทำการติดตั้งเครื่องของเราอยู่ที่ไร่นะครับผมเราก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศหน้างานจะเป็นยังไง
วิวเทียนอยู่นี่นะฮะเป็นพื้นที่ที่ บุกเบิกป่ามาครับมาใหม่ๆนะฮะบุกเบิกมาได้สักประมาณครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะทำการปรับนะฮะใช้เครื่องปรับหน้าดินปรับบริเวณข้างล่างตรงนู้นนะครับที่เห็นไกลๆตรงที่รถแทรกเตอร์แทรกเตอร์จอดนะครับทางทางซ้ายนู้นเป็น ลำธารธรรมชาตินะครับน้ำใสสวยมาก
ปัญหามันคือเกิดจากอะไรนะพี่
มันก็จะจะพื้นที่ที่มันเวลาไถแล้วมันปรับมันไม่ได้ระดับแค่นั้นเนี่ยน้ำมันก็จะมากองอย่างเงี้ยหญ้าตรงนี้ก็เน่าตายไอ้ตรงที่แห้งก็แห้งตายเนี่ยต้องการให้มันแบบว่าพอน้ำมันไหลพอปล่อยปล่อยน้ำปุ๊บให้มันไหลซึมของมันไปตามระดับมือเพราะน้ำถ้าระดับมันเท่ากันยังไงน้ำก็ไหลไปใช่ไหม
ช่างเขียดจัดหมากไปแล้วครับผมเมาทำงานไม่ได้นี่ ทิ้งไว้อยู่นี่นะเว้ย เฮ้ย
เป็นเป็น เป็นของของกกนะครับ
ใคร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 
แยกชิ้นส่วนใส่รถกระบะมาเพราะว่า โดยการที่เดินทางไกลนะครับผ่านเขาแล้ว ทางมันจะลำบากหน่อยหนึ่งต้องแยกชิ้นส่วนมานะครับที่เห็นอยู่นี้นะฮะตอนนี้เป็นผานด้วยหนึ่งอันนะครับแล้วก็เครื่องปรับหน้าดินของเรานะฮะสองชิ้นก็น้ำหนักรวมกันน่าจะประมาณสัก ตันกว่าๆเกือบตันครึ่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราใช้เครนธรรมชาตินะครับ
โอเคไม่เป็นไรเอา
งานแรกนะฮะที่เราได้ทำการยกประกอบด้วยมือนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆ ที่อยู่ที่นี่นะครับ โอ้โหแรงดีมาก ช่างตะโกลายทำมากี่เครื่องแล้วไม่เคยยกเองนะฮะ ต่างประเทศครั้งแรกของเรานะครับ บุกอาเซียนนะฮะที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ประเทศพม่า ครับเป็นครั้งแรกที่เรามาได้ปรับดินนะฮะที่เป็นเนื้อดินของป่าจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เพิ่งทำการ ปรับพื้นที่นะครับซึ่งเป็นที่พื้นที่ป่ามาก่อน
ตั้งแล้วตรงมันจะหมุน อันนี้หมุนคือทำงานได้ แต่ตั้งตั้งแล้วไม่ตรงอ่ะ ไฟตรงนี้มันจะโชว์กระพริบ ถ้าไฟตรงนี้กระพริบคือตั้งไม่ตรง จริงๆไม่ต้องตรงมาก เอียงนิดหน่อยได้ แต่เอียงเยอะไม่ได้ ครับผม มันจะหาระดับของมันเอง แต่ถ้าเยอะเกินไปมันจะหาไม่ได้ ให้มันอยู่สองขีดแบบนี้จะเป็นขีดเดียวสองขีดแบบแบบละเอียด อันนี้แบบหยาบ เอา survey เอาแบบหยาบพอ กดปุ่มนี้เรียก โอเค มันจะรับสัญญาณว่าสูงต่ำเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้มันไม่ถึงหรอกท่อนแรกอะที่ที่สุดให้มันตกล็อกปึ๊กเนี่ย อันนี้ท่อนแรก เสียงนิ่งแบบนี้คือ
ได้ระดับ
ได้ระดับ
ครับครับครับมีขีด
อันนี้ต่ำเกินไป
ได้ระดับ
ความความความกระพริบไม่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 ถี่มากคือต่ำเกินไป
ครับ
ยกขึ้นไปหน่อย
นี่สูงเกินไป
นี่สูงเกินไป
อ๋อที่ยิบ
ใช่ มีแค่สามระดับ
มันจะมีลูกศรชี้ด้วย
ถ้าดูนั่นก็เห็น
ครับ แบบนี้ก็ได้ พอได้เสมอแล้วก็เข้ามาอ่านตัวเลข
เสมอมันเนี่ย
เสมอเสร็จแล้วมาอ่านตัวเลข
ใช่อ่านมันอยู่ใกล้เท่าไหร่ก็อ่านเป็นเป็นเซนก็ได้ไม่ต้องอ่านเป็นมิลหรอกอันนี้ก็เอ่อตีว่าสองร้อย อ่าตีว่าสองแปดศูนย์หรืออ่าสองแปดสิบก็ได้ เห็นตัวเลขอะไรอ่านเท่านั้นเลย
ต้นไม้ อ่าโอเค เราก็จะรู้แล้วว่าจากไหน แล้วคราวนี้
อันนี้มุมที่เรายืน
อ่ามุมที่เรายืนคือตรงนี้
ครับ
อ่าคราวนี้เราเราจะเริ่มวัดจากตรงนี้เลยครับ ที่เราทำ survey เราจะได้รู้ว่าเราดินจากไหน อันนี้คือเราเอาดินจากฝั่งนู้นมาอย่างเดียวเลย มาอย่างเดียวเลยพอมาปุ๊บ เครื่องทำงานอัตโนมัติมันจะรักษาระดับไปเรื่อยๆใบมีดจะลอยขึ้นลอยขึ้นเรื่อยๆดินก็จะหมด
อ่า
พอดินหมดแล้วก็ไปเอาดินมาใหม่อีกวนอยู่อย่างเงี้ยครับ
จุดนี้เราจะเอาใบมีดมาตั้งประมาณนี้ต้นไม้เอาใบมีดมาตั้งตรงเนี้ยปรับใบมีดให้เสมอกับดิน
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตั้งใบมีดเสมอกัน
ใช่แล้วก็ปลด auto ลากเลยแล้วมันจะกินดินเองปล่อยดินเองคนเราแค่รู้ที่เที่ยงดินจะไปกินตรงไหน
อ่าพอมันนิ่งอะขึ้นครับ เมื่อกี้มันดังห่าง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้าครับ
เราก็ยก ฐานมาขึ้นหน่อย
ตอนนี้ครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เราได้สอนเทคนิคแล้วนะครับ ทั้งการ survey นะฮะแล้วก็ การหาค่าเฉลี่ยนะครับของพื้นที่ว่าเราจะปรับในรูปแบบไหนนะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสอนที่ที่เป็นคนขับแทรกเตอร์นะครับสอนวิธีการใช้งานอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นจังหวะกำลังทำงานอยู่นะครับ พื้นที่มีความแตกต่างกันสูงต่ำแตกต่างกันพอสมควรนะเลยต้องใช้ รถแทรกเตอร์นะครับมาช่วยดันด้วยแล้วก็ ตอนนี้สภาพดินนะครับมีฝนตกลงมาก็ทำให้ดินก็มีความชื้นบ้างอยู่พอสมควรนะครับทำให้การปล่อยดินอาจจะช้านิดนึงนะครับเลยต้องให้รถมาช่วยดันแล้วก็มีปัจจัยหนึ่งที่เราต้องเร่งนะครับตอนนี้ฝนก็กำลังมาแล้ว
ตอนนี้ฝนก็ตกครับทีมงานปรับหน้าดินก็ ต้องหลบตามระเบียบ ฝนมาครับผมตอนนี้ เมฆก็โอ้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน